Ford Everest ต้องเปลี่ยน กากบาทเพลากลางนะจ๊ะ มันจะหลุดแล้ว ออกมาแล้วนะครับ กึกกึกเมื่อกี้ นี่นะฮะ
ตัวลูกปืนขาดครึ่งกันเลย
ตัวยอยเพลากลางนะครับ ลูกปืนแตก กระแทกจนตลับลูกปืน ขาดซีก สภาพที่มันอยู่นะครับ ตัวยอย เลยมากินจน กระแทกกับตัวเพลากลาง ครับ ร่องครับ เคสนี้บอกเลยว่า เปลี่ยนเพลากลางแล้วมันจะดีเอง สู่ขิตฮะเพลากลางสู่ขิต